มีกิจกรรมฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้วันพ่อนะคะ โรงพยาบาลนะคะ songkhla นครินทร์ค่ะ เชิญชวนประชาชนร่วมงานสุนทรียะที่เย็นศิระ 3 อาคารเย็นศิระ 3 กับ 6 ปีที่รอคอย วันที่ 5 ธันวาคมนี้นะคะ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะ ที่อาคารเย็นศิระ 3 มูลนิธิโรงพยาบาล songkhla นครินทร์นะคะ เชิญพบกับกิจกรรมเย็นศิระฟัน โดยจะมีกิจกรรมศิลปะบำบัดโดยอาจารย์วารีแสงสุวรจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏ songkhla นอกจากนี้ภายในงานก็ยังจะพบกับกิจกรรมซุ้มอาหารอร่อย ซุ้มสอยดาว กิจกรรมร่วมบุญตลอดทั้งวันค่ะ กิจกรรมนี้สามารถเข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โดยกิจกรรมงานจะเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ไปกันได้ค่ะที่อาคารเย็นศิระ 3 มูลนิธิโรงพยาบาล songkhla นครินทร์ค่ะ